สวัสดีค่ะแคคตัสด้วงมาดีนะคะ วันนี้ผสมดินก็เลยจะมาแนะนำสูตรดินของสวนด้วงมาดี สูตรดินที่ด้วงใช้เนี่ยด้วงจะแบ่งออกเป็นส่วนของที่อมน้ำให้ความชื้น แล้วก็ส่วนที่ ระบายน้ำให้ความร่วนซุยนะคะแบ่งออกเป็นสองส่วน ในส่วนที่เป็นส่วนของการอมน้ำก็คือจะมีดิน อันนี้เป็นมูลไส้เดือนนะคะ ดินใบก้ามปูร่อนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นขุยมะพร้าวอย่างละหนึ่งส่วน แล้วก็ในส่วนที่ให้ความร่วนซุยก็จะมีหินภูเขาไฟ ทราย แกลบดำ แล้วก็เพิ่มปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยมูลไก่นั่นแหละ อีกนิดหน่อยเพื่อเพิ่มคุณค่าทางทางดินให้เขานะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำจุลินทรีย์ อี เอ็ม เพื่อให้ความชื้นแล้วก็ให้จุลินทรีย์ได้อาศัยอยู่ได้ เราก็ใส่ทุกอย่างลงไปในอัตราส่วนที่เท่ากันหรือว่าถ้าเกิดว่าใครหาได้แล้วมันไม่เท่ากันก็ไม่ซีเรียสนะคะ สามารถผสมไปได้เลย ค่ะ เริ่มจากดิน อันนี้ก็คือดินใบก้ามปูร่อนนะคะ หนึ่งส่วน มูลไส้เดือน ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครร่อนได้ก็จะดีกว่า แต่นี่พี่ด้วงไม่ได้ร่อนหรอก เพราะว่ามันไม่มีเวลา ก็แบบนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็หินภูเขาไฟ แกลบดำ ทราย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วก็ เติมน้ำ อี เอ็ม ลงไปเท่าไหร่ก็คือต้องเช็คเอาค่ะ ลองผสมดู เพราะอัตราส่วนบางทีมันก็ไม่แน่นอน ก็คือในส่วนของน้ำนี่ก็คือจะต้องลองเช็คด้วยการกำเอา ดูความร่วนซุยแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสมาก เพิ่มน้ำนิดนึงเพราะว่าพี่ด้วงเก็บนานการผสมดินแต่ละครั้งจะผสมเยอะ แล้วก็ใส่กระสอบไว้วางไว้ในที่ร่ม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีความชื้นหล่อเลี้ยง อยู่นานพอสมควรเห็นแล้วมันก็กิน ให้กำได้ กำได้แต่ว่าพอบีบแล้วก็แกะออกจากกันทันที แบบนี้ถือว่าโอเคแล้วนะคะกำเป็นก้อน แล้วก็สามารถแยกออกจากกันได้เลยทันที แบบนี้ค่ะ มันจะร่วนแบบนี้เลย เพิ่มเติมในส่วนผสมของดินอีกนิดนึงนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าใครไม่มี ไม่มี แกลบดำคุณจะใช้แกลบดิบแทนก็ได้ หรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งขาดไปอย่างไม่มีทรายเราจะใช้หินภูเขาไฟเป็นสองส่วนอย่างนี้ก็ได้ ก็คือทดแทนกันได้ในในในทุกๆสัดส่วนของมันนะนะคะ เอ่อแล้วก็ในส่วนของ ปุ๋ยเนี่ยพี่ด้วงใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์แต่ถ้าเกิดว่าใครใส่ปุ๋ยออสโมโคสลงไปเลยก็คือก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเยอะเกินไปเดี๋ยวตัวมันจะแตกนะคะ แคคตัสมันตัวมันจะแตกถ้าเกิดปุ๋ยมันเยอะเกินไป แล้วก็ ในส่วนของสตาร์เกิลจีถ้าใส่ได้ก็ดีค่ะถ้าใครที่มีสตาร์เกิลจี ก็ใส่ได้เลยนะคะแต่พี่ด้วงไม่ได้ใส่เพราะว่าที่บ้านนี่มันก็จะเป็นระบบของการทำอินทรีย์นะคะก็เลยก็ไม่อยากจะให้มีสารเคมีเข้าไปปนเปื้อนมากนัก ในส่วนตัวของพี่ด้วงเองก็คือไม่นิยมเคมีก็เลย ไม่ได้ใช้ตัวสตาร์เกิลจีค่ะ เดี๋ยวพาไปดูของจริงในกะละมังใหญ่ อันนี้คือของจริงนะคะต้องทำในในอ่างใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ผสม สัดส่วนก็คือใส่ทุกอย่างลงไปรวมกันแล้วก็คลุกผสมค่ะ คลุกผสมแล้วก็ต้องเติมน้ำ น้ำที่เราเติมก็คือเป็นน้ำจุลินทรีย์นะคะน้ำน้ำผสม อี เอ็ม อัตราส่วนก็ น้ำ ถังหนึ่งแล้วก็ อี เอ็ม ถังหนึ่ง ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนแล้วเดี๋ยวจะเติมน้ำให้มีความชื้นเล็กน้อย เพื่อให้จุลินทรีย์เขาอยู่ได้นะคะ ที่จะเติมน้ำ อี เอ็ม ลงไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คดูอีกทีนึงว่าความชื้นขนาดไหนที่พอดีนะคะ ทีนี้หลังจากใส่น้ำไปแล้วนะคะคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็จะมาเช็คเนื้อดินว่า ได้ที่ดีหรือยังนะคะ เวลากำเนี่ยมันจะเป็นก้อน แต่ว่าแตกออกได้โดยง่ายเพราะเราต้องเก็บด้วยค่ะเราต้องเผื่อความชื้นเอาไว้ด้วยเดี๋ยวเก็บใส่กระสอบแล้วก็เอาวางไว้ในที่ร่มนะคะเพื่อรัก